โกหกมันไม่ได้จบแค่โกหกมันยังมีผลต่อเนื่องไปอีกอันนี้ต้องหัดคิดถ้าเป็นเรื่องจริงภาพจริงๆมันก็เกิดขึ้นในใจพอใครต้องการจะโกหกก็ต้องล้มภาพนั้นทิ้งเสียแล้วสร้างภาพหลอกขึ้นมาเหมือนภาพในจอทีวีที่กำลังจะเสียขึ้นมาแล้วล้มขึ้นมาแล้วล้มเออมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะโกหกคนอื่นหนึ่งครั้งน่ะมันไม่ได้จบแค่นั้น มันมีปฏิกิริยาทั้งเริ่มต้นก่อนจะโกหกอีกคนจะโกหกผู้อื่นก็ได้หนึ่งก็ต้องเตรียมเรื่องโกหกก่อนไอ้เตรียมเรื่องคือโกหกตัวเองหนึ่งครั้งพอเจอหน้าก็โกหกทันทีเลยก็กลายเป็นโกหกครั้งที่สองวันหลังเจอกันอีกก็ต้องตามจำพอเห็นแต่ไกลเอ้ยเอ้ยเคยโกหกมันไว้เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็ต้องมาทบทวนเพราะฉะนั้นคนที่โกหกบ่อยๆในภาพในใจจึงมีแต่ภาพโกหกแม้แต่พูดจริงๆยังสงสัยเลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้พูดจริงหรือโกหกและถ้าขืนยังไม่เลิกยังโกหกบ่อยๆ ไม่ช้าภายในชีวิตนี้ก็จะมาเป็นเรื่องอะไร ก็เป็นคนหลงหลงไม่ใช่ลืมนะลืมเป็นเรื่องของความชราหลง ทำแล้วหลงว่าไม่ได้ทำพุทธองค์ยังบอกเอ้ยอย่าทำนะ มันเป็นกรรมชั่วด้วยประการอย่างนี้ ก็อย่าล้อเล่นไปอย่าโกหกกันแม้เพื่อล้อเล่นสนุกสนุกอย่าทำ